สวัสดีครับทุกคน วันนี้ AM Asset จะพามาดูบ้านเดี่ยวที่คุ้มค่าคุ้มราคา อยู่ห่างจากโลตัสเพียง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในโครงการหมู่บ้านสิริวิภาวิลล่า ซอยประภัสสร เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ บนพื้นที่ ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยครบๆถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร หน้าบ้านมีโรงจอดรถที่เข้าออกสะดวกสบาย ภายในเข้ามาจะเจอกับห้องรับแขกกว้าง โปร่งโล่งสบาย ถัดมาก็เป็นห้องนอนใหญ่ Master Bedroom ที่มาพร้อมแอร์และห้องน้ำในตัว ดีไซน์สวยลงตัวครับ ส่วนอีกสองห้องนอนก็มีขนาดกำลังพอดี เหมาะสำหรับครอบครัวทุกวัยเลยครับ ถัดมาก็เป็นห้องครัวที่แบ่งโซนใช้งานชัดเจน มีตู้เก็บของ เคาน์เตอร์ และซิงค์ล้างจานครบๆ พร้อมใช้งาน ใกล้ๆกันก็ยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง ที่ออกแบบสวยงาม ใช้งานสะดวกครับ และแน่นอนว่าสาธารณูปโภคครบ ทั้งไฟฟ้า ประปา อินเทอร์เน็ต พร้อมเข้าอยู่จริงๆ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง หนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้น แถมฟรีค่าโอนและค่าภาษีด้วยครับ ถ้าใครกำลังมองหาบ้านทำเลดี พร้อมอยู่แบบนี้ ห้ามพลาด ติดต่อเรา AM Asset มาได้เลย แล้วเจอกัน